สวัสดีค่ะ ดีพีค่ะ วันนี้เราพามาอยู่กับ MG สาม ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หน้าตาแบบนี้ สองพันสิบเจ็ด บวกนั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมี control พวงมาลัยนะคะ มีจอมีมาครบเลยนะคะ มีกล้องถอยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจอ Android ขนาด เก้า นิ้วกันนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือก็ตามนี้เลยนะคะ มาดูกันว่าจะถอดยากแค่ไหน มาเริ่มกันเลยจ้า นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยเพราะว่าแกะคันแรกเหมือนกันนะคะ เรามาแกะพร้อมๆกัน จากที่สังเกตน่าจะเป็นชิ้นนี้แหละนะคะ เราอาจจะไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่นะคะ เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ท่านใดนะคะที่ดูแล้วนะคะ มีวิธีที่มันดีกว่านี้นะคะ คอมเมนต์วิธีใต้ล่างเลยค่ะ เพื่อแบ่งปันช่วยกันนะคะ ให้เห็นชัดๆนี้นะ คันแรกนะคะ อือ เสียงก็จะดังปึกปักปึกปักหน่อยโอ้ยออกมาแล้วใครว่าแกะยากอือ นี่อลางช่างเลยกิฟแต่รุ่นนี้นะคะ รู้สึกว่าชุดปลั๊กมันนะคะ จะเป็นแคนมัสมานะคะลูกค้า อย่าถ่ายเห็นพี่มากแขนใหญ่ เห็นแล้วเห็นแล้ว ชุบมีแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาถอดกันก็จะมีน็อตหัวแฉกอยู่สี่ตัวเท่านั้นเองนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เออ นี่เห็นไหมคะ จะมีน็อตหัวแฉกอยู่แค่สี่ตัว เดี๋ยวเราถอดน็อตออกค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราถอดน็อตหัวแฉกออกแล้วเราก็จะได้นะคะ อืม งานดีนะคะ งานสวยปลั๊กถอดยากมากนะคะ ปลั๊กถอดออกมาแล้วก็จะเป็นแนวนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ ปลั๊กใหญ่มาก ปลั๊กเขาก็จะเป็นดันออกนะคะ ปกติ ปกติเราปลั๊กเราเนาะ เราก็จะบีบเข้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ดันออกมาแล้วก็ผลักออกมานะคะ ก็จะมีปลั๊กเสาวิทยุ ปลั๊กเสาวิทยุเนี่ยใช้กับ หน้าตาแบบนี้ใช้กับของเชฟได้อะ เออ ชุดปลั๊กแปลง ยู เอส บี หน้าตาแบบนี้ก็ใช้ของไอ้นี่ได้เหมือนกันค่ะ ของ Ford นะคะ ใช้ของ Ford ได้แปลงเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการถอดหน้ากาก MG สาม ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมานะคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากแต่เวลางัดก็จะ แซะยางนิดนึงนะคะ งานก็จะเป็นงานหุ้มนะคะ เหมือนงานหุ้มเคปล่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นงานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวใส่จอแล้วเดี๋ยวจะมาแปะท้ายคลิปให้ดูกันนะคะ ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ ท่านใดมีวิธีดีกว่านี้ก็บอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ